ปปส.มีปัญญาไหมที่จะเชิญทั้งทักษิณมาแล้วก็รองนายกและรัฐมนตรี อีกหลายคน
ปปสจำเป็นต้องเชิญคุณทักษิณเพราะแรงกดดันจากรัฐบาล
จัดการให้ว้าแดงเลิกผลิตยาเสพติด ถ้าคุณยังผลิตคือคือศัตรูของประเทศไทย
ถ้าผมเป็นนายกแพทองธารผมร้องไห้เลยจะบอกให้
<laughs>
นี่พ่อกำลังด่าเรา
อืม
ว่าเราเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยให้รัฐมนตรีต่างประเทศไปหาทางเจรจาอย่างนั้นอย่างนี้ เหมือนตัวเองเป็นนายก
เขาไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรหรอกอาจารย์ทุกวันนี้ว่าเขาเป็นนายกตุ๊กตาเขาหยิบ ลิปสติกมาทาปากพอแล้ว
โอ้ผมก็เชื่อเลยนะว่าโอ้แกอินมากๆเลยกับเรื่องนี้
ครับ
ยาเสพติดเนี่ยมันทำลายจิตประสาทของเด็กทำให้เด็กเนี่ยไม่สามารถจะมีความคิดเจริญเติบโตได้พูดเหมือนกับคุณทักษิณเนี่ยมีประสบการณ์ดีเลยกับเด็กที่ติดยาเสพติด
ถอนพิษนะครับ เราสามารถติดตามชมได้ทาง YouTube ทั้งช่อง WATCHDOG Channel และก็ Around the World Thailand นะครับ กด subscribe กดกระดิ่งกันด้วย เพื่อที่ว่าคุณผู้ชมก็จะได้รับการเตือนว่าเรากำลังถอนพิษกันอยู่ อาจารย์ครับเมื่อช่วงปลายเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมาปปส.จัดงาน เราก็เชิญคุณทักษิณ มาปาฐกถา ผมมาแปลกใจเพราะ คนทั้งประเทศไทยมีเป็นล้านคนผู้ที่ชำนาญเกี่ยวกับเรื่องยาเสพติดเรื่องการป้องกันปราบปรามยาเสพติดเนี่ย มีคุณทักษิณคนเดียวเหรอปปส.ไม่มีปัญญาเชิญคนอื่นเหรอครับอาจารย์
คือตอนแรกผมเองก็ด่าปปส.เหมือนกันนะนี่พูดกันตรงๆแล้วก็เคยพูดรู้สึกจะพูดกับคุณหรือใครไม่รู้ว่า
ครับ
ผมก็ผิดหวังว่าปปส.เนี่ย น่าจะเชิญคนอื่นที่ดีกว่านี้แม้คุณทักษิณจะเคยมีประสบการณ์แต่เป็นประสบการณ์ที่ชั่วร้ายกับการปราบปรามยาเสพติด
อืม
เพราะว่าได้ไปทำลายสิทธิมนุษยชนมีค่าต่อตอนมากมายและทำไมเอาคนอย่างนี้มาแสดง แต่พอถึงวันจริงผมเห็นภาพปั๊บ โอ้โหนี่มันไม่ใช่ปปส.จัดแล้วเพราะอะไรการนั่งอยู่ในห้องประชุม ทักษิณนั่งหัวโต๊ะ
อืม
มีรองนายกรัฐมนตรี มีรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องอีกหลายคนเลย มีสมศักดิ์ด้วย
ครับ
มีรัฐมนตรียุติธรรมด้วย
มีรัฐมนตรีมหาดไทยด้วย
เออและยิ่งกว่านั้น มีผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติมีตำรวจนั่งเต็มเลย และมีผู้ว่าราชการจังหวัดอีกเจ็ดสิบจังหวัด
ครับ
เข้าออนไลน์แล้วก็มีคนอื่นเข้าออนไลน์อีกหลายร้อย
ครับ
ผมถึงบางอ้อว่าไม่น่าจะเป็นไปได้ที่ปปสเป็นผู้จัด แต่รัฐบาลนั่นนะเป็นคนจัด แต่ขอให้ปปสเนี่ยช่วยจัดหน่อยใช้ชื่อ ก็เลยมาถึงบางอ้อว่า ถ้าอย่างนั้นเขามีเจตนาอะไร จึงจะจัดงานนี้และให้ทักษิณมาพูด
คือแค่ใช้ชื่อใช้สถานที่ของปปสเท่านั้นเอง
ก็ใช้ชื่อแล้วก็ใช้ secretariat อะปปสเป็นคนจัดให้หน่อยก็แล้วกัน
ครับ
พอคุณมาดูอย่างนี้ก็มาถึงมาถึงวัตถุประสงค์ว่ามันต้องการอะไร ทักษิณคงต้องการจะดึงความสนใจของ Public เพราะจากเดิมที่เขาบอกว่าแจกเงินดิจิทัลกระตุ้นเศรษฐกิจโอ้โหเขาจะอย่างนั้นอย่างนี้ แต่มันไปไม่รอดคุณสังเกตดูไหมเศรษฐกิจตอนนี้เป็นยังไง ซบเซามากเลยคนด่ากันทั้งบ้านทั้งเมืองและดูว่าประเทศมันจะไปไม่รอดแล้วในทางเศรษฐกิจ
ครับ ครับ
จะเจรจากับทรัมป์ยังไม่ได้เจรจาเลย แล้วมันก็จะมีปัญหาถาโถมไปหมดไอ้ที่บอกว่าพายุพายุจะหมุน มันก็กลายเป็นไปหมุนต่างประเทศคือยิ่งยิ่งแจกเงินมันยิ่งเงินยิ่งออกต่างประเทศมันก็ไม่อยู่ในประเทศ
ครับ
ตกลงเมื่อมันไม่ประสบความสำเร็จ คุณลองคิดดูนะนักการเมืองเขาเสี่ยงนะ ทักษิณเนี่ยจะเปลี่ยนความสนใจจากเรื่องเศรษฐกิจ
จะ ดึงพื้นที่สื่อ
และเปลี่ยนดึงอารมณ์ความรู้สึกของคนไปที่ยาเสพติด
มันไม่สำเร็จ เพราะว่ามันขาดการบูรณาการที่มีทิศทางที่ชัดเจน ความจริงอึดอัดอยากพูดมานาน เพราะว่าชาวบ้านบอกว่าไงไหม เศรษฐกิจวันนี้ไม่เป็นไรรอได้ เพราะรู้ว่ามันยาก แต่ยาเสพติดเนี่ยมันรอไม่ไหวแล้ว เม็ดแอมเฟตามีนเข้าไปในสมองของเด็กเนี่ย มันไปทำลายสมองส่วนหน้า ทำให้เด็กเราเนี่ยขาดความ นึกคิดที่เป็นเป็น maturity แล้วก็จะทำให้เป็นโรคซึมเศร้าอะไรต่ออะไรในอนาคตนะ คือเรากำลังทำลาย เรากำลังเยาวชนของเรากำลังถูกทำลาย
ยาเสพติดเนี่ยมันทำลายจิตประสาทของเด็กทำให้เด็กเนี่ยไม่สามารถจะมีความคิดเจริญเติบโตได้พูดเหมือนกับคุณทักษิณเนี่ยมีประสบการณ์ดีเลยกับเด็กที่ติดยาเสพติด
อืม ครับ
โอ้ผมก็เชื่อเลยนะว่าโอ้แกอินมากๆเลยกับเรื่องนี้
ครับ
คราวนี้อีกประเด็นหนึ่ง ผมกลับมานั่งคิดว่า ถ้าคุณทักษิณยังอยู่เงียบๆต่อไป ผมเชื่อรัฐบาลพัง
อืม
เพราะตอนนี้รัฐบาลคนไม่เชื่อถือรัฐบาลมีความแตกแยก
ครับ
และมีคนเดากันตลอดเวลาว่าจะปรับครม.หรืออุ๊งอิ๊งจะออกไป หรือว่าจะยุบสภาหรือว่าจะมีการแตกตัวออกมาจากพรรคสีน้ำเงินที่มันแยกออกมา มันจะมันมันไปไม่ได้แล้ว
อืม
เพราะฉะนั้นถ้าทักษิณนั่งเงียบๆเนี่ย มันไปงั้นแน่นอน
ครับ
ระบบอุปถัมภ์คุณจะต้องสร้างขวัญกำลังใจ คุณต้องออกมาแสดงว่าเห็นไหมไม่มีอะไร จึงมีการกอดอนุทินโชว์
อนุทินครับ
ใช่ไหมครับ
ครับ
และมีการให้ตัวพรรคการเมืองทั้งหลาย คือบรรดารัฐมนตรีทั้งหลายมาประกบอยู่ข้างหลัง
ครับ
ทำอย่างตัวเองเนี่ยเป็นนายกเลย
ครับปปสจำเป็นต้องเชิญคุณทักษิณเพราะแรงกดดันจากรัฐบาลเนี่ย
อืม
อันนี้ผมเห็นใจแล้วก็สงสารข้าราชการปปสผู้หลักผู้ใหญ่ในปปสหลายคนที่ผมพอจะรู้จักแล้วก็พอจะศรัทธาเนี่ยต้องมายืนแบบ ต้อนรับคุณทักษิณเนี่ยผมก็มีความรู้สึกแบบ ไม่สบายใจแต่พอฟังอาจารย์อย่างนี้แล้วผมก็รู้สึกสบายใจขึ้นแต่ก็รู้สึกสงสารคนนะในฐานะข้าราชการต้องมาอยู่ในภาวะที่กระอักกระอ่วนขนาดนี้เหตุผลต่างๆที่อาจารย์พูดมาผมเห็นด้วยหมดเลยว่าหลายสาเหตุที่ทางรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมในฐานะคนที่กำกับดูแลปปสเนี่ยต้องผลักดันงานนี้แล้วเชิญคุณทักษิณออกมา เพื่อวัตถุประสงค์ต่างๆที่อาจารย์พูดมาอีกวัตถุประสงค์หนึ่งเนี่ยนอกจากดึงพื้นที่สื่อนอกจากเรื่องการ เบี่ยงเบนประเด็นเรื่องเศรษฐกิจนอกจากเรื่องการสร้างภาพรัฐบาลอย่างเข้มแข็งเนี่ย อีกประเด็นหนึ่งที่ผมคิดว่าออกมาครั้งนี้เนี่ยมันดึงความสนใจเพราะออกมาในห้วงเวลาที่คุณสมศักดิ์กำลังจะวีโต้พอดี มันดึงความสนใจออกมาจากเรื่องที่ว่า แพทยสภา การวีโต้มันก็คงจะมีเรื่องนี้โผล่เข้ามาก่อน แล้วมันก็จะดึงความสนใจจากประเด็นที่คนกำลังนั่งวิเคราะห์กันอยู่ว่าพูดกันอย่างที่เราพูดกันไปแล้วเนี่ยว่า จะหนีหรือจะไม่หนี
อืมอืมอืม
มันก็จะดึงประเด็นว่าอ้าวยังอยู่นี่หว่าไหนบางคนปล่อยข่าวลือว่าไปแล้วบางคนไปนั่นไปนี่ก็คือเหมือนโผล่ออกมาว่า
อืม
ยังอยู่นี่นา
และได้โอกาสในการที่ที่ดิสเครดิตแพทยสภาเลย
แล้วก็ ใช่
เอออันนั้นมันโผล่มายังไงไม่รู้อยู่ดีๆ
คือออกมา วันก่อนวันเดียวก่อนที่
สมศักดิ์จะวีโต้
จะวีโต้
เออแล้วมันโผล่มาไงอยู่ดีๆพูดพูดไปพูดมาก็บอกว่า เนี่ยไอ้แพทยสภาเนี่ยมันไม่มีจริยธรรมเสียเองเพราะเพราะว่ามาวิพากษ์วิจารณ์หรือมาด่าผม
ครับ อ่า
แล้วก็ยังมีคน ใส่สติ๊กเกอร์ yes อีกเออ
แพทยสภาเนี่ย มีหน้าที่ดูเรื่องจริยธรรม ของแพทย์ บางทีแพทยสภาก็ไม่มีจริยธรรมซะเองก็มีบางคน พอไลน์กลุ่มหลุดออกมา แพทยสภาบางบางคน ด่าผม ด่าผมอยู่ในกลุ่มไลน์กลุ่ม แล้วก็มีแพทยสภาอีกคนหนึ่ง ตอบไปเป็นสติ๊กเกอร์ว่า yes อย่างนี้มัน ยังไม่ทันพิจารณาเลยอย่างนี้เขาเลยจริยธรรมมีปัญหาตัวเองคือมันมันทุกฝ่ายเลยนะ ถ้ารักษากติกาและรักษาจริยธรรมในวิชาชีพมันไม่มีปัญหา
ทุกอย่างมีกระบวนการจัดทำกันมาเรียบร้อยแล้วเพื่อสร้างภาพ
แต่คุณรู้ไหมว่าทักษิณก็พลาดอยู่ดีพอได้พูดถึงเรื่องยาเสพติด ทักษิณก็ออกมาแสดงกลางและตัวเองเนี่ยยิ่งใหญ่
ครับ
หน่วยงานที่ปราบปรามยาเสพติดมีทั้งหมดหลายสิบหน่วยงาน ต่างคนต่างทำไม่รู้จักบูรณาการไม่รู้จักทำงานด้วยกัน
อืม
และกรมนก็ดีไอ้นู่นก็ดี และสั่งการด้วยว่าเรื่องว้าแดงเนี่ยให้รัฐมนตรีต่างประเทศไปหาทางเจรจาอย่างนั้นอย่างนี้ เหมือนตัวเองเป็นนายก
แล้วถ้าเจรจาไม่ได้ราวกับว่าเมืองไทยจะสามารถออกไปนอกเขตอธิปไตยไทยบุกไปจัดการกับว้าแดงเองได้
รัฐมนตรีต่างประเทศต้องไป พบปะกับเพื่อนบ้านทั้งหมด เพื่อผนึกกำลังกัน จัดการให้ว้าแดงเลิกผลิตยาเสพติด ถ้าคุณยังผลิตคือคุณศัตคือคือศัตรูของประเทศไทย
ประเด็นที่ผมคิดว่านี่คือทักษิณพลาดคืออะไรรู้ไหม
เขาคุมปากตัวเองไม่ได้
ถ้าผมเป็นนายกแพทองธาร
ครับ
ผมสะดุ้งโหยงเลยผมร้องไห้เลยจะบอกให้
<laughs>
นี่พ่อกำลังด่าเรา
อืม
ว่าเราเนี่ยไม่ได้เรื่องเลยไม่รู้จักบูรณาการไม่รู้จักสั่งการ ไม่รู้จักสั่งให้รัฐมนตรีต่างประเทศไปไปเจรจาเรื่องว้าแดงไม่รู้จักที่จะให้หน่วยงานภาคใต้กอรมนทำงานภาคใต้ปล่อยอย่างนี้ได้ยังไง เพราะสิ่งที่ทักษิณพูดทั้งหมดนั้น ก็คือ ก็คือเราอะเราเป็นนายกแต่ว่าเขามาตำหนิ ผมนอนร้องไห้นะถ้าเป็นผมนะ
โอ้อาจารย์คิดว่าอุ๊งอิ๊งเขาจะคิดได้ขนาดนั้นเหรออาจารย์
อ๋อถ้าอย่างนั้นอีกเรื่องหนึ่ง
ผมว่านะ เขาหยิบ ลิปสติกมาทาปากพอแล้ว
ในสภาเหรอ
แค่นั้นแหละทำได้แค่นั้นแหละผมว่า
เฮ้ยถ้าเขาไม่ ถ้าเขาฟังอย่างนี้แล้วเขาไม่รู้เรื่องเลยเหรอ
เขาไม่ได้รู้สึกรู้สาอะไรหรอกอาจารย์ทุกวันนี้ว่าเขาเป็นนายกตุ๊กตา
ผมพูดตรงๆนะตอนที่คุณทักษิณพูดเนี่ยผมสะดุ้งตลอดเลยว่าเฮ้ยนายกมันจะคิดอะไรวะเนี่ยอย่างนี้เป็นผมนะผมอายสิ้นดี
ถ้าอาจารย์ถามอย่างนั้นถามว่าจิงโจ้ตัวนี้มันคิดอะไรอยู่ดีกว่า
<laughs> มันก็นั่งนิ่งๆอย่างนี้แหละเป็นเป็นพับเพจ
มันไม่คิดอะไรหรอกอาจารย์ดูดิตาแป๋วเลย
โอ้ ถ้าอย่างนั้นก็เป็นกรรมของประเทศไทยนะนี่พูดจริงๆนะแต่ผมคิดว่าเขาคงจะรู้แต่เขาต้องแสดงเป็นไม่รู้
ครับ
แล้วก็กลับไปอาจจะตบตีกับพ่อก็ได้ว่าพ่อทำอย่างนี้ได้ยังไง
ไม่มีทางอาจารย์ผมว่า หนึ่งตบตีกับพ่อไม่มีทางอยู่แล้วเพราะว่า เขามาถึงจุดนี้ได้เนี่ยเพราะเพราะบารมีพ่อเขาไม่มีทางขึ้นมาถึงได้ด้วยตัวเอง
แล้วเขาจะอยู่ไปทำไม ถ้าอยู่ไปแล้วถูกพ่อไม่ใช่ข่มเฉยๆนะ พ่อแสดงกลางแล้วก็เท่ากับด่าเราเพราะเราต้องเป็นคนทำ
อืม
แต่เขาบอกว่าทำไมไม่รู้จักทำไม่รู้จักอย่างนี้แล้วก็ตัวเองสั่งการเอง
นั่นมันคือความคิดของมนุษย์ปุถุชนธรรมดาที่จะถามว่าเราจะอยู่ทำไมแต่ปุถุชนที่ไม่มีกะโหลกกะลาเนี่ยไม่ได้คิดอย่างนั้นหรอกอาจารย์ เขาคิดว่าฉันภูมิใจในความเป็นนายกรัฐมนตรีในอำนาจพ่อเป็นผู้หนุนหลังอยู่ข้างหลังเขาเขาก็ไม่ได้คิดว่ามีอะไรเสียหาย
แต่ผมเห็นตอนหาเสียงผมคิดว่าดูเอาจริงเอาจังนะเออทำไมพูดได้คล่องแคล่วเลย
พรรคเพื่อไทยเป็นรัฐบาล ประเทศไทยเปลี่ยนทันที ปิดสวิตช์สว ปิดสวิตช์สามปอคนไทยมีกินมีใช้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีไปพร้อมๆกันค่ะ
อ่ะก็ยอมรับนะว่าคุณอุ๊งอิ๊งเนี่ยพูดได้
ตอนหาเสียง
เวลาพูดเนี่ยพูดได้ดูดีกว่าอาหญิงของเขา
ประชาชนจะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีมีกินมีใช้จำได้ไหม
อืมใช่แต่นายกรัฐมนตรีไม่ได้มีเกียรติมีศักดิ์ศรีอะไรเท่าไหร่ นะในการตัดสินใจอะไรก็ตาม
อ่ะอันนั้นก็อย่างนั้นก็เศร้า ถ้างั้น ในตอนถัดไปผมจะขอวิเคราะห์ได้ไหมว่าที่ทักษิณแสดงความดุดันเรื่องการปราบปรามยาเสพติด
ครับ
ให้เอ็กซเรย์พื้นที่ และจะต้องให้ชาวบ้านมามีส่วนช่วยเพราะว่าใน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  หมู่บ้านหรือในตำบลเนี่ยชาวบ้านเขารู้ดีหมดเพราะฉะนั้นและหน่วยงานทั้งหลายต้องเอาจริงนะต้องให้ผู้ว่ากับผู้การตำรวจกับมหาดไทยร่วมมือกันแล้วก็จะจัดการอย่างเด็ดขาดเนี่ย ผมเนี่ยเสียววูบเลย เสียววูบไปถึงเมื่อ ยี่สิบสอง ปีที่แล้วปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก
ครับ
ว่าคุณทักษิณตอนเป็นนายกรัฐมนตรีใช้ประกาศสงครามยาเสพติดอย่างไรเดี๋ยวครั้งถัดไปเราจะคุยเรื่องนี้กันดีไหมครับ
ครับ ครับข้างหน้ามาถอนพิษเรื่องนี้กันครับ